การเดินทางของความหอมไม่เพียงแค่ความโดดเด่นของกลิ่นที่แตกต่างเพียงเท่านั้น แต่ยังหมายถึงเรื่องราวของสองข้างทางที่พบเจอมา บางครั้งก็อบอวลไปด้วยกลิ่นของดอกไม้หอม บางทีก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ และพอก้าวขึ้นมาถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จ story ต่างๆที่ผ่านมา ส่งผลให้แบรนด์มีเอกลักษณ์น่าสนใจในแบบของตนเอง เช่นเดียวกับความสำเร็จของแบรนด์น้ำหอม MITH แบรนด์คนไทยที่ได้รับการรังสรรค์จากกลิ่นนักปรุงน้ำหอมระดับโลก โดยมีจุดเริ่มต้นจาก passion ส่วนตัว ก่อนขยับขยายจากเครื่องหอมสู่ธุรกิจแบรนด์น้ำหอมชั้นนำจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และเนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ เก้า ปี จึงได้จัดงาน The MITH Odyssey ไนน์ Anniversary ที่นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองช่วงเวลาดีๆแล้ว ยังถือโอกาสเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่ The Odyssey อีกด้วยค่ะ และความพิเศษนอกเหนือจากน้ำหอมกลิ่นใหม่ที่จะได้เห็นกันแล้วในช่วงเฉลิมฉลองนี้ คือการได้ร่วมงานกับพรีเซนเตอร์แรกของแบรนด์ MITH นั่นก็คือศิลปินวง COCKTAIL นั่นเองค่ะ
ก็โอเคครับอบอุ่นดีครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับแบบ แฟนๆของพี่โอม แล้วก็แฟนๆของน้ำหอมได้มาเจอกันมันมันจบกันที่นี่อ๋อเราอยากมีส่วนร่วมเราผมจะตามมิตรจะตามไปที่คอนเสิร์ตใหญ่ของ COCKTAIL ด้วยครับ ก็อย่างที่บอกมันชื่อ The Odyssey ครับเป็นการเดินทางแล้วก็ เก้า ปีเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบ มันเพิ่งเป็นก้าวแรกที่เราจะเดินทางไปด้วยกัน แล้วหลังจากนี้เราว่ามันจะเป็นการ เราจะมุ่งเราจะเดินทางไปสู่อนาคตด้วยกันความจริงมันพิเศษมากเพราะว่าบีฟแรกที่เราไปเนี่ย กับตอนนี้มันเป็นคนละบีฟกัน เพราะว่า ตอนนิทรรศการคุณโอมเลือก Green Sandalwood ไปเป็นกลิ่นในงานปุ๊บผมคุยกับคุณชองใหม่เลยว่าเรารื้อใหม่หมดเลยทำใหม่หมด ออกแบบกลิ่นใหม่หมดเพื่อว่าให้กลายเป็น
โอ้ผมก็เพิ่ง
COCKTAIL สะท้อนความเป็นสิ่งที่คุณโอมชอบจริงๆเลยกลายเป็น
ผมก็เพิ่งทราบว่ารู้สึกผิดเลย <laughs> โอเค
มันไม่ผิดเลยครับ สุดท้ายมันเป็นกลิ่นที่ดีกว่าเดิม
ครับ
แล้วมันเป็นผมว่ามันสะท้อนตัวตนแล้วมันบอกเรื่องราวการเดินทางแบบทั้งทั้งการเดินทางของ COCKTAIL การเดินทางของ MITH แล้วมันมันบรรจบกันวันนี้มันก็เลยกลายเป็น The Odyssey ครับ
จริงๆวันที่ทำนิทรรศการที่เอ่อ River City นะครับทาง MITH พอส่งน้ำหอมเอ่อ ส่งหัวน้ำหอมมาประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อให้เลือกกลิ่นที่ชอบและเพื่อ matching เอ่อโน้ต ในแต่ละช่วงอะครับผมก็จริงๆแล้วผมก็ดมไปหลายกลิ่นแล้วผมก็เลือก lead lead ไปเลยคือผมเลือก lead จาก Sandalwood ซึ่งจริงๆแล้ว Sandalwood เป็นกลิ่นเอ่อเวลาอยู่ในในความเป็น base ของน้ำหอมครับ base note ของน้ำหอมผมจะชอบเป็นพิเศษเสมอมา ก็เลยเพิ่งทราบเมื่อจากคุณพอเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่าจริงๆมีการ brief ไปทางคุณชองคริสโตเฟอร์โคแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็ต้องเปลี่ยน brief ใหม่หมดเลยต้องขอขอโทษด้วยจริงๆครับ
ไม่ไม่ไม่ยินดียินดียินดีเลยครับ เพราะว่าสุดท้ายมันได้สิ่งที่
ครับ
perfect ออกมา แล้วก็ได้เป็น The Odyssey ที่เป็นมุมมองที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ผมว่ามันสมบูรณ์แบบกว่าบีฟเก่า เพราะว่ามันถูกบอกเรื่องราวสะท้อนเรื่องราวของ COCKTAIL แล้วก็ MITH แล้วก็คุณชองสามองค์ประกอบที่ทำงานร่วมกัน แล้วมันจะกลายเป็น The Odyssey ออกมาครับ
ครับ
ผมว่าเหมือนทุกคนนะครับพอรักคำเดียวเลยคำคำเดียวจริงๆเพราะรัก COCKTAIL เพราะว่า เวลาผมทำงานใน MITH เนี่ยผมเลือกทุกอย่างจากสิ่งที่ผมชอบครับเราก็จากรสนิยมส่วนตัวเราก็หวังว่าเราเราจะ present ในรสนิยมในแบบของเราเพื่อให้ลูกค้าเราได้ชื่นชอบในรสนิยมแบบเราเราก็ภาวนาว่าจะมีคนบางกลุ่มที่จะมีรสนิยมที่ตรงกับเราแต่ผมเชื่อว่า COCKTAIL อะ มัน มันไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะครับผมว่ามันมีคำตอบอยู่ในวง COCKTAIL เอง
จริงๆการตัดสินใจส่วนใหญ่วงเขาเคยเป็นวงที่เน้นทำเพลงอะครับเราค่อนข้างถ้าพูดถึงเทียบกับงานอื่นเราก็เก็บตัวพอสมควรนอกจากเรื่องเพลงเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างอื่นได้มากแล้วก็ว่าบุคลิกภาพของเราค่อนข้างชัด ว่าว่าเราทำอะไรเป็นยังไง พอมีคนเลือกเราสิ่งเดียวที่เราที่เรากังวลคือเขา perceive เราในแบบที่เราเป็นเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะเรารู้ตัวว่าเราคงคงจะบิดไปเป็นอย่างอื่นได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย กลางคน ครับแล้วก็ก็แต่หลังจากได้การพูดคุยกันเราก็เข้าใจว่าแบรนด์ได้ทำความ รู้จักเรามาเป็นอย่างดีผมว่าตรงนั้นเป็นการให้เกียรติกันแบบที่สุดแล้วครับก็ ดีใจก็เลยไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากขนาดนั้นครับ
ก็ขอบคุณวง COCKTAIL เพราะว่าครั้งแรกที่เราติดต่อไปเราไม่คิดว่าวง COCKTAIL จะตอบรับเราเพราะว่าเราก็เป็นแบรนด์น้ำหอมความจริงเราเป็นแฟนคลับ COCKTAIL อยู่แล้วผมแก่ตัวมากับวง COCKTAIL บางคนบอกว่าโตมากับวง COCKTAIL แต่ผมอะแก่แล้วก็คือเราแก่ตัวมากับวงกับเพลงของ COCKTAIL อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่ COCKTAIL ให้โอกาสแล้วก็ร่วมมาทำงานที่แรกเราอยากได้เพลงมากอยากได้เพลงของ COCKTAIL เหมือนกับว่าเราชื่นชอบในผลงานของ COCKTAIL ผมว่ามันเป็นงานศิลปะในแขนงหนึ่งอยากได้มีงานศิลปะของ COCKTAIL มาอยู่ในแบรนด์ซึ่งก็ได้แล้วแล้วพี่โอมให้เกียรติมากกว่านั้นคือการมอบเขาเรียกว่าอะไรการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ด้วยนี่แบบเป็นสิ่งที่เราเกินความคาดหมายแล้วมันเกินกว่าที่ผมคิดไว้ทีแรกแล้วครับ